ครับก็สวัสดีพี่น้องแฟนนานาสาระ channel ทุกท่านนะครับ นี่ก็ คือเก่านะครับ มาหาเห็ด นะครับ ครับก็ไปหากันเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ ยังไม่เช้านะครับ ตอนนี้อยู่ ด้านบนของภูนะครับ ครับก็สิไปหา แถวนี้ลองเบิ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็ เห็นจุ่มเห็ดไข่นะครับ แหมเห็นตะไคร้เลยนะครับ เพราะว่าแถวนี้ ไม่ค่อยมีคนขึ้นมา ฮอดนะครับ เห็ดไข่จุ่ม ช่วงนี้ฝนก็ยัง ตก น้อยๆอยู่นะครับ ริน ฝนรินอยู่ ครับตอนนี้ก็ ขึ้นมาด้านบนนะครับ ฟ้าก็ยัง ครึมๆนะครับ ฝนก็ ตกแน่นะครับ หยุดแน่ตกแน่นะครับ จุ่มเห็ดกอแดง ตัวนี้ก็จุ่ม โอ้บานเป็น แดง บาน ครับตอนนี้ฝนก็ เริ่มตกมาอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ปลายๆฤดูฝนนะครับ เกิด พายุนะครับตัวนี้ ก็บาน แดง ครับตอนนี้เห็ดก็ยัง ออกกับพ่อได้อยู่นะครับ ฝนก็ ยังว่านหมดนะครับ เห็ดก็ออกไปเรื่อยนะครับ นี่เห็ดไข่บาน สองดอก ครับนี่ก็เห็ด หลังเหลี่ยนะครับ ออกอยู่ใต้หิน บานเนี่ยจูมเนี่ย เห็ดหลังเหล่ เห็ดหลังเหล่บาน ออกอยู่ใต้หลืบหิน จูมเห็ดแดง ครับตัวนี้ก็เป็น ดอนนะครับด้านล่างของ ภูนะครับ สิหาเบิ่งแถวนี้นะครับ แถวนี้ก็บ่ค่อยออก ปานใดนะครับ ก็สิลองขึ้นไป ภูหน่วยนี้เบิ่งก่อนครับ เห็ดคา เอ้ยยังเละ ฝนตก ตือขี้ดิน โอ้ยจุ่ม น้องเหละ จุ่มแดง ครับนี่ก็รถ พี่น้องเพิ่นมาหาเห็ดครับรถชาวบ้านมาหาเห็ดนะครับ ครับตอนนี้ก็จะได้ กลับ นะครับ ครับก็สำหรับเห็ดที่ได้ในมื้อนี้นะครับก็มีเห็ด บ่หลายนะครับได้พอแกงนะครับก็มีเห็ดแดงเห็ด ไข่เห็ดข่าเห็ดลังเลนะครับ ได้อยู่แกงหนึ่งนะครับ ครับก็ ขอบคุณพี่น้องที่ รับชมรับเบิ่งแล้วก็ให้การติดตามนะครับ จะจังใดก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ครับสำหรับคลิปต่อไปก็มีหยังแน่ก็สิ ได้มานำเสนอให้พี่น้อง ได้เบิ่งกันต่อไปนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ พ่อแม่พี่น้องก็ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ